สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ตอนนี้อยู่แล้วก็ผู้ที่ติดตามผมอยู่นะครับสำหรับช่องนี้ครับ ช่องทุกวันคือโอกาสครับ อย่าลืมครับว่าถ้าชอบนะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผม วันนี้ครับ เราจะมาดูผลเลขมงคลฮานอยของวันที่สี่กัน ซึ่งหลายคนก็เฮกันไปเป็นแถวๆนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามผมนะก็ผมเห็นเขาแจ้งมาก็ยินดีด้วยยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับผู้ที่นำเลขมงคลผมไปแล้วก็ไปทำให้เกิดความมงคลไม่ว่าจะทิศทางไหนก็แล้วแต่นะครับอ่ะเรามาดูผลกันก่อนนะครับ ในส่วนของสามตัวของปกตินะครับเลขเน่านะครับ ผมมองเลขเน่าหรือเลขดับ ที่ไม่ต้องไม่ต้องไปสนไม่ต้องไปมองมันเนี่ยดับแรกนะเข้าหน่วยสิบร้อยนะครับไม่มีหกเลย ไม่มีหกเลยอย่างที่ผมบอกนะไม่มีเลยนะถัดมามาดูฝั่งของเลขมงคลนะครับ เลขมงคลที่เราจะจับดูนะครับแปดสามสองครับแล้วก็ล่างห้าแปดนะครับแปดสามสองล่างห้าแปดสามสองสองสามเห็นอะไรไหมเอ่ยเห็นอะไรไหมเอ่ยความปังเกิดขึ้นแล้วนะครับความปังเกิดขึ้นแล้วนะครับแล้วผมก็มองไว้ไม่ผิดในเรื่องของเอ่อตัวที่ผมเล็งไว้ว่ามันเด่นเนี่ยมันน่าจับคู่ด้วยนะครับซึ่งก็มาเผื่อใครจะมองเลขพวกชุดเนี้ยเอาไปโยงจุดอื่นได้ด้วยนะแต่สับแรกมาก่อนแล้วความปังเขียวแรกนะครับมาแทบทุกวันนะทุกวันเลยว่าว่าก็ว่าได้นะสีเขียวตลอดย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้นะมาดูพิเศษครับพิเศษเป็นไงพิเศษบอกว่าเลขดับเป็นไงครับดับจริงครับดับจริงครับเอาไปเต็มๆครับเลขดับไม่มีหกนะครับถัดมาครับมองในมุมของอะไรครับในมุมของเลขมงคลพิเศษเป็นไงครับเลขมงคลเก้าสามเจ็ดหกสองเห็นอะไรไหมครับเห็นอะไรอีกไหมครับเห็นอะไรอีกไหมครับไม่ให้พูดไม่ให้ปังได้อย่างไรกดติดตามไว้ครับกดไลค์กดแชร์นะครับเก้าสามเจ็ดเก้า สามเจ็ด สามตัวนะสามตัวได้นะถ้าจับดีๆสามตัวได้เลยนะส่วนหกสองล่างไม่ได้มานะสองตัวปกติพิเศษฟัดไปเรียบร้อยนะครับเกิดความมงคลตามที่ที่ผู้ติดตามนะของผมก็ขอบคุณมานะครับถัดมาครับเลขดับของ วี ไอ พี วันนี้ดับหมดเลยนะครับถือว่าใครเชื่อผมก็ไม่ต้องมองหกเกิดความมงคลแน่นอนแล้วก็ถัดมาครับเกิดอะไรขึ้นครับเก้าสี่สี่ก็มีเก้าครับมีสี่ครับชัดเจนจับติดอีกแล้วนะจับติดให้เห็นเลยนะหนึ่งห้านะไม่มีไม่มีเลยนะเพราะฉะนั้นวันนี้วันที่สี่ฝั่งล่างไม่เกิดไม่เกิดความมงคลเท่าไหร่แต่ฝั่งบนเกิดหมดเลยนะครับอย่างที่เห็นได้ชัดเอาละผมเชื่อว่าทุกคนรอดูวิเคราะห์เลขมงคลของวันที่ห้าอยู่นะแต่ก่อนจะไงผมขอบอกก่อนเลยว่าผมอยากให้ทุกคนนะครับฝากคำเตือนนิดนึงว่าผมอยากให้ทุกคนนะครับดูด้วยความบันเทิงนะครับตัวเลขของผลทั้งหมดนี้เกิดจากความที่ผมวิเคราะห์คิดขึ้นเองนะครับเป็นความส่วนตัวไม่แจกสูตรนะครับไม่มีสูตรให้ไม่มีสูตรแจกนะครับและสำคัญที่สุดผมไม่สนับสนุนให้เล่นพนันนะเป็นไปได้เอาเลขมงคลไปทำอย่างอื่นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นพนันนะรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับไปเราไปรอเราไม่รอช้าเรามาดูในส่วนของวิเคราะห์เลขมงคลฮานอยจำวันที่เท่าไหร่ครับวันที่ห้าอืมนะรอดูใช่ไหมครับผมมองเลขมงคลไว้อย่างนี้ครับแปดครับห้า สามและสองครับแปด ห้า สามและสองครับเลขเน่าครับหรือบางคนเรียกว่าเลขดับครับหลักหน่วยครับหลักสิบและก็หลักร้อยผลผมมองเลขดับนะกลับมาที่จุดเดิมก่อนผมมองเลขศูนย์ครับดับไปเลยนะและสำหรับเลขจับคู่ที่จะเกิดความมงคลมีดังนี้ครับแปดสี่ครับห้าสี่ สามสี่ สองสี่นะครับแปดเจ็ดครับห้าเจ็ดครับสามเจ็ดและสองเจ็ดตัวสุดท้ายครับแปด แปดเก้าครับ ห้าเก้าครับ สามเก้าครับ และสุดท้าย สองเก้าครับ อ่ะ แคปได้ แคปไว้เลยครับ และกดติดตาม นะครับ กดไลค์ กดแชร์ ให้ผมด้วย นะครับ มีอะไรคอมเมนต์ คอมเมนต์ได้นะครับ ไม่มีปัญหา ผมไม่ห่วงเรื่องคอมเมนต์ แล้วก็เหมือนเช่นที่เคยตอนจบคลิปนะครับ ก็คืออยากจะฝากความ เปิดโอกาสนะการมองหาเลขมงคลให้กับตัวเองนะครับ เปิดโอกาสให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะทิศทางไหนก็ได้ ขอให้เกิดความมงคลสำหรับผู้ที่ดูคลิปนี้อยู่ ยังไงสำหรับวันนี้ ผมฝาก วิเคราะห์เลขมงคลของวันที่ห้าไว้ด้วย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ